สวัสดีค่ะ ฝนตกกันไหมคะ ที่บ้านแม่แหม่มฝนตกแทบทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเก็บดอกอัญชันหลังจากที่ไม่ได้เก็บหลายวันนะคะ ดอกน้องก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย ดูต้นอัญชันนะคะ ใบเริ่มเหลืองแล้ว เนื่องจากฝนตกทุกวันจะรอดไม่รอดก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่น้องก็ยังออกดอกมาให้เราได้เก็บเยอะทีเดียวนะคะ ในแต่ละวัน ถึงแม้ว่าหน้าฝนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมต่อการปลูกผัก แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าพืชผักทุกชนิดก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากเหมือนกันหมด ฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่ชอบปลูกผักก็ต้องมองหาผักที่เหมาะที่จะปลูกหน้าฝนนะคะ ถ้าใครคิดจะปลูกผักในช่วงฤดูฝน ก็ต้องเลือกปลูกผักตามฤดูกาลจึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ โดยส่วนตัวแล้วแม่แหม่มจะปลูกพวกพืชผักสวนครัว เพราะว่าเขาจะปลูกได้แทบทุกฤดูกาลและทนต่อสภาพอากาศบ้านเราได้เป็นอย่างดีผักสวนครัวมีอะไรบ้างที่แม่แหม่มปลูกก็จะเป็นพวกต้นหอมผักชีสะระแหน่กะเพราโหระพาแมงลัก กวางตุ้ง ผักบุ้ง สารพัดเลยล่ะค่ะ ที่ปลูกง่ายและยังได้กินหลายรอบด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วเขาตายไม่รอดขึ้นมาจะทำยังไง ก็ปลูกใหม่สิคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพราะเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดก็ไม่ได้แพง เมล็ดพันธุ์ราคาหลักสิบ แต่มีผักให้เราได้กินตลอดทั้งปีแบบนี้เขาเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อค่ะ ต้องทดลองปลูกก่อน แล้วถึงจะรู้ว่าแม่แหม่มพูดจริงหรือเปล่า แต่บอกไว้ก่อนนะว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะ ดูสิคะ ถึงฝนจะตกทุกวัน แต่แม่แหม่มก็มีเห็ดให้กินได้ตลอดนะ ผักที่เราปลูกไว้ก็มีให้เก็บในทุกวัน จะกินอะไรก็แค่ขึ้นดาดฟ้าไปเก็บ เห็นไหมคะ สะดวกมากๆเลย ใครยังไม่ลองต้องลองแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่แหม่มปลูกแล้วไม่ตายนะคะ เนี่ยเนี่ยบอกเลยนะคะว่าสะระแหน่ของแม่แหม่มไปเฝ้าพระอินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะคนปลูกไม่ได้อยู่บ้านค่ะ ฝนตกทุกวันไม่มีคนดูแล ช่วงนี้คนปลูกชีพจรลงเท้าค่ะ สัปดาห์ก่อนกลับอีสาน สัปดาห์ต่อมาลงสุราษฎร์ธานี กลับมาสภาพผัก ต้นไหนรอดก็เลี้ยงต่อ ต้นไหนไม่รอดเราก็ปลูกใหม่ บ้านนี้ปลูกไปกินไปไม่ต้องรอให้หมดแล้วค่อยปลูกนะคะ ปลูกไปได้เรื่อยๆ ขอให้มีพื้นที่ว่าง แล้วเราจะมีผักไว้ให้กินตลอดทั้งปี แต่ถ้าใครปลูกแล้วต้นไม้ที่เราปลูกตายก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาเองค่ะ เพราะแม่แหม่มเองตอนเริ่มปลูกก็ตายเรียบเหมือนกันนะคะ ใช่ว่าจะรอด แต่อาศัยประสบการณ์ที่เราปลูกบ่อยๆ ถ้าใจเรารักสักอย่างนะคะ ศึกษาหาความรู้จากสื่อออนไลน์ต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้หาง่ายมากๆ เราก็จะได้ประสบการณ์เพิ่ม ถ้าอยากจะปลูกผักให้ได้กิน เราก็ต้องลงมือทำนะคะ แล้วบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะมีความสุขมากๆ เวลาที่เราได้เก็บผลผลิตที่เราปลูก สร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วยการปลูกผักง่ายๆ เช่นพวกพืชผักสวนครัว ต้นหอมผักชี ปลูกง่ายและปลูกได้ทุกฤดูกาล แล้วเราจะมีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ การที่เราเก็บผักที่เราปลูกเอง เรามั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะเราปลูกแบบอินทรีย์ไม่ได้ใช้สารเคมี รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบการปลูกผักแบบง่ายๆ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอันนี้คือ